สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะฮะ เป็นงานศึกษาที่เปรียบเทียบแนวทางของศาสดาองค์สำคัญสองท่าน คือพระพุทธเจ้ากับพระเยซูคริสต์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ จากวิทยานิพนธ์เรื่องพุทธจริยาวัตรกับพระจริยาวัตรของพระเยซูคริสต์ค่ะ โดยเฉพาะข้อมูลที่มาจาก คัมภีร์สำคัญเลยคือ มหาปรินิพพานสูตรของทางพุทธ
ครับ
กับพระวรสารนักบุญลูกาของทางคริสต์ค่ะ เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ หลักคิดแนวปฏิบัติท่านเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง
ครับ เป้าหมายก็คือสกัดแก่นความคิดสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ เนาะ มาดูกันว่า เอ๊ะ เราจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆ บ้าง เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ จุดต่างที่ชัดที่สุดเลย
ได้ค่ะ จุดต่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องมุมมองต่อสิ่งสูงสุด หรือว่าพระเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงเป็นศาสดาในแนวทางอเทวนิยม
อเทวนิยม
ค่ะ คือไม่ได้สอนเรื่องพระเจ้าผู้สร้างโลก จริยวัตรหรือว่าแนวทางปฏิบัติของท่านเนี่ยก็เลยมาจากพระปรีชาญาณ
อ๋อ ปัญญาที่ตรัสรู้เอง
ใช่ค่ะ เป็นปัญญาที่ท่านค้นพบตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเลย เป็นการค้นพบความจริงโดยมนุษย์เพื่อมนุษย์พ้นทุกข์อะค่ะ
เข้าใจครับ ในขณะที่ทางพระเยซูคริสต์ก็จะตรงกันข้าม
ใช่ค่ะ ท่านเป็นศาสดาฝ่ายเทวนิยม คือเชื่อในพระเจ้า
ครับ
ดังนั้นจริยาวาจาของท่านก็จะเป็นไปตามสิทธิอำนาจนะคะ แล้วก็การดลใจที่มาจากพระเจ้าโดยตรง ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
โห นี่คือจุดเริ่มต้นคนละทางเลยนะฮะ ทางหนึ่งคือค้นพบจากข้างใน อีกทางคือรับการเปิดเผยจากเบื้องบน
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือความต่างในรากฐานความเชื่อเลย แต่ว่านะคะ ถึงแม้รากฐานจะต่างกันแบบนี้
แต่กลับมีส่วนคล้ายกันในเป้าหมายปลายทางที่อยากให้เกิดกับมนุษย์
ใช่เลยค่ะ น่าสนใจมากงานศึกษานี้ชี้ว่าทั้งสองพระองค์มีเป้าหมายร่วมกันเลยนะคะ คือการมุ่งสร้างความสงบและสันติสุข
อืม
ความสงบสุขที่แท้จริงให้กับมวลมนุษยชาติเหมือนกัน
แล้ววิธีล่ะครับ หรือว่าบทบาทหลักๆ ที่ท่านใช้เพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น งานวิจัยเขาสรุปไว้ว่ายังไงบ้าง
ค่ะ เขาสรุปบทบาทหลักๆ ไว้ 3 ด้านนะคะ คือ 1. การเผยแผ่สั่งสอน
ครับ
2. คือการวางแนวทางปฏิบัติ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการปกครองดูแลชุมชนผู้ศรัทธา
อือหือ
และ 3. คือการให้คุณค่าทางจริยธรรมค่ะ
น่าสนใจครับ ขอลงรายละเอียดเรื่องแรกก่อน การเผยแผ่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ทั้งสองพระองค์นี่คือทุ่มเทเรื่องการสอนมาก ๆ จนถึงวาระสุดท้ายเลยนะคะ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้จะทรงพระชรามาก ใกล้จะปรินิพพานแล้ว ก็ยังทรงแสดงธรรมโปรดคนอยู่เลย
ครับ
ส่วนพระเยซูตามพระวรสารลูกา ก็คือทรงประกาศข่าวประเสริฐตลอดเวลา เน้นเรื่องความรัก ความเมตตา โดยเฉพาะกับคนที่สังคมอาจจะมองข้ามไป อย่างคนยากไร้ คนเจ็บป่วย คนบาป ท่านก็ทำพันธกิจนี้เข้มข้นจนสิ้นพระชนลมเลยค่ะ
ครับ แล้วด้านที่ 2 การวางแนวทางปฏิบัติล่ะครับ มีความเหมือนต่างกันยังไง
อันนี้ก็มีรายละเอียดน่าสนใจค่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะทรงวางกรอบสำหรับพุทธบริษัท เช่น การปกครองสงฆ์ก็จะยึดหลักอาวุโสตามพรรษา แต่ท่านก็เปิดกว้างนะคะ
เปิดกว้าง
ค่ะ คือทรงอนุญาตให้ปรับเปลี่ยนสิกขาบทเล็กๆ น้อยๆ ได้ในอนาคตเพื่อให้ธรรมวินัยยังเหมาะกับยุคสมัย
อ๋อ มีความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ ส่วนพระเยซูจะทรงวางเป็นบทบัญญัติซึ่งแก่นสำคัญสรุปรวมได้ในหลักการเรื่องความรักเป็นหัวใจหลักเลยค่ะ
มาถึงด้านที่ 3 คุณค่าทางจริยธรรม อันนี้น่าจะเป็นแก่นที่ส่งผลต่อชีวิตคนมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่แบบต่างกันอย่างน่าสนใจมาก ทางพระพุทธเจ้าท่านจะเน้นย้ำเรื่องอัปปมาทธรรมมาก
อัปปมาทธรรมคือ
ๆ ความไม่ประมาทค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ท่านสอนว่าเป็นรากฐานของความดีของกุศลธรรมทั้งหมดเลย คือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เผลอไม่ประมาทไปกับกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นทางสู่ความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องในชีวิตประจำวันไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน
เข้าใจครับ คือเน้นที่การมีสติความตื่นรู้ภายใน
ใช่ค่ะ
แล้วทางพระเยซูล่ะครับ เน้นเรื่องอะไรเป็นแก่น
ส่วนพระเยซูจะทรงเน้นที่ความรักค่ะ
ความรัก
รักพระเจ้าอย่างสุดหัวใจ สุดความคิด สุดกำลัง และสองก็คือ รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง
ครับ
ซึ่งอันนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ สู่ความรอดแล้วก็ชีวิตนิรันดร์ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์
โห จะเห็นว่าเน้นคนละแกนหลักเลยนะฮะ อันหนึงคือไม่ประมาทตื่นรู้ อีกอันคือความรัก การแสดงออกต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์
ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นคุณธรรมที่ลึกซึ้งทั้งคู่นะคะ แล้วก็มุ่งยกระดับจิตใจมนุษย์เหมือนกัน
ครับ กลับมาที่พุทธจริยาวัตรมีประเด็นเฉพาะอะไรที่งานวิจัยชี้ให้เห็นอีกไหมครับ โดยเฉพาะที่มาจากมหาปรินิพพานสูตร
มีค่ะ งานวิจัยเขาเน้นว่าด้วยความที่พระพุทธเจ้าทรงอยู่ในสถานะมนุษย์ ที่ค้นพบสัจธรรม ด้วยปัญญาด้วยความเพียรแบบมนุษย์มนุษย์นี่แหละค่ะ
ครับ
จริยาวัตรทั้งหมดของท่านก็เลยเป็นเหมือนแบบอย่าง ที่ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์คนอื่นๆ ก็มีศักยภาพนะ
อ๋อ คือฝึกฝนตามได้
ใช่ค่ะ ฝึกฝนตนเองเพื่อบรรลุสภาวะพุทธะได้เหมือนกัน เป้าหมายสูงสุดก็คือ การบรรลุอิสรภาพโดยสมบูรณ์
อิสรภาพโดยสมบูรณ์
ค่ะ คือการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร วงจรการเวียนว่ายตายเกิดที่เป็นความทุกข์ในมุมมองพุทธศาสนาค่ะ
ซึ่งภาพเหล่านี้ก็เห็นได้ชัดในมหาปรินิพพานสูตร
ถูกต้องค่ะ พระสูตรนี้บันทึกเหตุการณ์ช่วงปีสุดท้ายของท่านไว้ละเอียดเลย แสดงให้เห็นพุทธกิจ คือกิจวัตรประจำวันที่ท่านทำไม่เคยขาด แม้จะทรงพระชราภาพมากแล้ว
อย่างเช่น
ก็เช่น การออกบิณฑบาต การแสดงธรรม แล้วก็ยังแสดงถึงขันติธรรม คือความอดทนอดกลั้นต่อความเจ็บป่วยทางกาย และที่สำคัญมาก ๆ คือ พุทโธวาทสุดท้ายหรือที่เรียกว่าปัจฉิโมวาท
ครับ
ท่านก็ทรงย้ำเตือนเรื่องความไม่ประมาทอีกครั้ง ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย
พอเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากครับ สรุปสั้นๆก็คือ แม้จะมีที่มาของคำสอนต่างกันเนาะคือปัญญาตรัสรู้ของมนุษย์กับการเปิดเผยจากพระเจ้า แต่ทั้งพระพุทธเจ้าและพระเยซูคริสต์ก็มีเป้าหมายเพื่อความสุขสงบของมวลมนุษย์เหมือนกัน แล้วก็วางหลักจริยธรรมสำคัญไว้ให้
ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจความเหมือนความต่างพวกนี้ไม่ใช่เพื่อจะตัดสินว่าใครดีกว่านะคะ แต่เพื่อเปิดมุมมองให้เราเห็นคุณค่าที่เป็นสากลที่ศาสดาทั้งสองท่านมอบไว้ให้โลก แล้วก็อาจจะช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน ระหว่างผู้คนที่นับถือต่างกันได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าการที่ศาสดาท่านหนึ่งเน้นความไม่ประมาทเป็นแก่น อีกท่านเน้นความรักเป็นหัวใจ มันอาจจะส่งผลต่อวิธีคิด การให้น้ำหนักหรือการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนในแต่ละศาสนา แตกต่างกันไปอย่างไรบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้แต่ละท่านลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับ